เธอคนนี้มีชื่อว่าชิซุกะ เธอได้ไปเจอกับมนุษย์ต่างดาวที่ชื่อว่าทาโกปี้ ทาโกปี้รู้สึกซาบซึ้งที่เธอได้เอาขนมปังมาให้เขาได้กิน เขาจึงได้หยิบของพิเศษที่เป็นสิ่งประดิษฐ์จากดาวแฮปปี้มามอบให้กับเธอ แต่เธอกลับบอกว่าของแบบนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็มาหาทาโกปี้ทุกวัน ทาโกปี้ก็มักจะเอาของพิเศษมาแนะนำให้เธอ แต่เธอก็ปฏิเสธตลอด เพราะของพิเศษแบบนั้นมันไม่มีอยู่จริงหรอก นี่คือกล้องถ่ายรูปสุดพิเศษละที่ถ่ายแล้วจะปริ้นรูปออกมาให้เราได้ทันที ของแบบนี้ไม่เห็นต่างอะไรจากมือถือเลย ไม่สิ นี่มันเจ๋งกว่านั้นอีกนะ จนกระทั่งวันหนึ่งชิซุกะได้มาหาทาโกปี้ ทาโกปี้สังเกตเห็นว่าเนื้อตัวของชิซุกะนั้นมีร่องรอยบาดแผลเต็มไปหมด ทาโกปี้ก็รู้ได้เลยทันทีว่าเธอทะเลาะกับเพื่อนที่โรงเรียนมาใช่ไหม เอาของวิเศษนี่ไปสิ มันคือริบบิ้นเชื่อมความสัมพันธ์ แค่ทั้งคู่เอานิ้วก้อยเกี่ยวกันเราก็จะคืนดีกันโดยทันทีเลยแหละ ดีจังนะ ฉันอยากใช้เจ้านั่นจัง เธออยากใช้ของพิเศษแล้วสินะ แต่ทาโกปี้ก็นึกถึงคำพูดของคุณแม่ว่า อย่าให้ใครได้ใช้ของพิเศษที่อยู่นอกสายตาของเรา แต่ชิซุกะจังขอร้องเลยนะ อืม เอาไปสิ ขอบคุณนะ ทาโกปี้ แล้วเธอก็หายไปหลายชั่วโมง ทาโกปี้ที่นั่งรออยู่ ก็เริ่มเกิดกังวลว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอหรือเปล่า ทาโกปี้จึงได้ไปยังบ้านของเธอ แต่ภาพที่เขาเห็นคือภาพของชิซุกะที่ไร้ลมหายใจ อยู่ตรงนั้น เด็กสาวคนนั้นได้จากไปหลังจากใช้ของวิเศษที่เขามอบให้ หัวใจของทาโกปี้พังทลาย ในหัวของเขามีแต่คำว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้ เขาจึงได้หยิบภาพที่เคยถ่ายด้วยกัน และใช้พลังของกล้องเพื่อย้อนเวลากลับไปยังวันนั้น เพื่อหาคำตอบว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ชิซุกะตัดสินใจแบบนั้น และนี่คือเรื่องราวจากอนิเมะเรื่องกำเนิดบาปทาโกปี้